สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับการซื้อ skin ของ nekospook นะครับของตัว Stuart นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ดีที่สุดนะ เราได้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจัดกันเลยนะครับ มารับของเรียบร้อยเนี่ย skin น่ารัก มากๆครับ
Kill the cat.
มีความลึกลับดุดันนะครับ แล้วก็มากับน้องเหมียวเมียวเมียวเมียว โอเคอันนี้ก็จะคือ skin ที่เราได้มานะ และเดี๋ยวเราไปแข่งเลย โอเค มาด้วยความรวดเร็วนะครับ ลงสนามเลย ปึ้ง จริงๆตั้งใจจะ รีวิวนานแล้วแหละ แต่ว่า
First blood!
ตอนนั้นยังไม่ได้แบบเออทำ
Can't help myself from monopolizing beauty.
เปิดคลิป แบบนี้เนาะ โอเค เราก็มาเจอกับ carry ก็คือแวนนะครับ แวน เอ้ย แวน เออ มามามา อ๋อ มีลูอี้ support นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็ตอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ของเราจริงๆแรงอยู่แล้วแหละ สจวต ตีป้อมไปเรื่อยๆเบาๆ ตึงตีคลิปไม่ใช่ตีป้อม <laughs> โอเคฮะ ต่อไปหนึ่งดอก เออลูอี้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Really?
สวย
โอเค
Can shake my position in the cat palace?
ยังไม่มีของก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่ากันได้แน่ๆ อ้าว skill มาแล้ว อ้าว โยกโยกหยอกหยอก โยกโยกหยอกหยอกโยกโยกหยอกหยอกเอายิงกลับไป เออตอร์ปิโด อ่าเติมเลือดแล้ว อุ้ย จะแย่งแก้มังกร ไม่ทันนะครับ แต่ไม่เป็นไร ได้ลูอี้มาหนึ่ง
You have defeated an enemy.
แย่งมังกรไม่ทันดูเพื่อนเรายืนทำอะไรเนี่ย
An enemy has been
แกรก
โหดเกิน
defeated.
น่าจะยืนเตรียมของอยู่
The secret to being a spirit collector.
ก็ไม่เป็นไรครับ มา
One, never be satisfied.
ปล่อยป้อมกันต่อ
Two,
เออ เอา ตอดเข้าไป
don't forget to lock the cage.
ตอร์ปิโดของสจวตเนี่ย เราก็ถือว่าเอาไว้เล็งตอดได้เรื่อยๆเนาะ แกล้งๆ เออ นี่เอาแล้ว อันติมาก็ต้องใช้ดิครับ ปัง อ้าว
You have defeated an enemy.
พี่แกก็ดึงได้ดีนะ เนี่ย เป็นแก๊กที่นิ่งที่สุดแล้วที่ได้เล่นด้วยนะ สังเกตมาแล้ว แก๊กคนอื่นจะแค่แสบเย็บเย็บเย็บคนนี้จะนิ่งๆนะครับ เน้นแบบยืนรอดึงอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
I love spirits just like my father loves his children.
super creep กำลังถูก ส่งออกไป
You know,
เนี่ย ยืนแหละ <laughs> จริงๆเขายืนอย่าง
deprived you of your power,
เงี้ย
freed you from any.
ตลอดเนาะ แต่ว่าเราก็ตัดออกไปบ้างนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่นานเกินไป อ่ะดึงมาอย่างนี้ก็สวยนะครับ ขอบคุณครับ เออ รอดไปพี่แก
Team has destroyed a tower.
อ่า เสร็จแล้วนะครับได้ป้อมหนึ่ง
ทีมเรากำลังได้เปรียบ
โอเค อันนี้ก็ตัดออกมาเป็นไหน อ่า โดนดึง โดนดึง พี่แก๊กโดนอันติดึง อ่า อ่า ชึบชึบ อ่า
ของเราถูกโจมตี
หยอกหยอกนะครับ หยอกหยอกไว้ก่อน ใช้อันติเด้งขึ้นไปหาศัตรูแล้วเด้งออก หยอกเฉยๆ
Being a spirit
อ่าป้อมนี้ไม่รอดแน่สองสาม
Your team has destroyed a tower.
อ่ายิงเล่นๆยิงเล่นๆเออยิงเล่นๆไปก่อน เน้นป้อมเน้นป้อมเน้นป้อมอ่ามาแตะกันสักหนึ่งอ่าเรียบร้อยครับละลายไปสอง สามไหม
An ally has
ตัวที่สามได้ไหม
defeated.
อ่าได้เอ้าไม่ได้เนี่ยตัวที่สามได้ฉลามได้ไป น้องหลามน้องหลาม นะก็หยอกหยอกกันสักพักนะ อ่าแปะแปะหนึ่งครั้งเออแกล้งแกล้งโอเค
An enemy has been defeated.
ให้น้องบันนี่ได้ไปอ่าป้อมนี้ก็ไม่รอด
Team has destroyed a tower.
S S S อ่าโอเคคลิปก่อนเนาะจะกลับบ้านทั้งทีก็ใช้ตัวเองให้คุ้มก่อน เอออ่ะอ่ะเติมเลือดมาแล้วแล้วก็ต้องแตะเลยครับอย่างนี้ไม่รอดไม่รอดเออ บัตไม่ไหลอ่ะก็ต้องเจอเราเนาะ ช็อตนี้อเลนมาเลยครับกลัวไหมไม่กลัวอันติออกมา สอยไปขอบคุณเพื่อนๆด้วย อ๋อหลามหลามได้ไปนะเมื่อกี้ ดูรูปเล็กๆก็หลามเหมือนเราเลยสีฟ้า
Spirits has long passed. By becoming my
ๆโอเคนะครับ เออจัดเข้าไป คราวที่จะต้องเอ็นป้อมแล้วแหละ เขาตอกบอส รอนติรอนติเออ จบแล้วนะครับ อันติก็ถือว่า สวยงามนะครับโดยรวมแล้วถือว่าโอเคมาก กับลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะจ่ายไปสองร้อยกว่าบาท นะก็มีไว้เล่นกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวนี้ก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะ Stuart นะครับ นะ เอ็ม วี พี ก็เป็นของ Error ไป ก็ถือว่าเพื่อนๆช่วยกันได้ดีนะทีมนี้สนุกมากๆเลย ใครที่อยากเล่น ROV ด้วยกันก็ ไว้ ไลฟ์สดนะครับมาเล่นด้วยกันนะบ๊ายบาย